คุณจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์การพักโทษเสี่ยเปียงและบุญทรงเป็นแผนการพาตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับไทยเรื่องนี้อาจทำให้คนไทยและประเทศไทยเกิดหายนะซ้ำรอยปมนิรโทษกรรมสุดซอย
เอาในวันพรรคเพื่อไทยที่มีประวัติเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และวันนี้เนี่ยนะครับได้แก้ไขปัญหาอะไร สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมหรือเปล่า คือคุณทักษิณเนี่ยเขาผ่านความไม่สำเร็จก็สำเร็จนะ ตอนแก้ไขปัญหาจราจรหกเดือนก็ทำไม่ได้นะ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ตัวเองทำได้ กองทุนหมู่บ้านพักหนี้ แล้วก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคซึ่งในแต่ละเรื่องก็มีคนคิดล่วงหน้ากันไว้แล้วมาจังหวะที่พอดี ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย มือในการปฏิบัติสมัยคุณทักษิณมาทำเรื่องเดียวกันก็ทำไม่สำเร็จ วันนี้มาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องที่คิด และกำลังจะทำจะโยนหินถามทาง แต่ละเรื่องมันไม่ได้เป็นเชิงคุณอะไรเลยนะ เรื่องกรณีแวตแม้ว่ามาแถลงแล้วเนี่ย ว่าเป็นเพียงแค่ โยนหินถามทาง นะครับอยู่ระหว่างการศึกษา มันต้องศึกษาอะไรถึงขนาดนั้นก็เห็นอยู่แล้วว่า บ้านเมืองเนี่ยนะครับมันอยู่ท่ามกลางความวิกฤตทางเศรษฐกิจ ปัญหาก็คือว่าแทนที่ว่าคุณจะไปลดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจากต้นทุนพลังงาน นะครับหรือการลดอื่นๆรวมกระทั่งการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นแวตบ้าเลือดขนาดนั้น นะครับ ซึ่งผมเองก็ พูดกันมาก่อนล่วงหน้าก่อนที่เขาแถลงว่าแน่จริงก็ขึ้นสิ เพราะเนี่ยครับเราจะเห็นแรงเหวี่ยงของประชาชน วันนี้ก็ไปไม่ถึง นะครับค่าแรงที่พูดก็ไปไม่ถึง ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมพอมันเสียการเมืองไปแล้วเนี่ย นะครับความเชื่อเชื่อมั่นอย่างอื่นมันก็ทำไม่ได้
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยครม.บางคนที่เป็นมือปฏิบัติให้กับทักษิณเนี่ย พอมาทำเรื่องเดียวกันนี่แม้การเมืองมันไม่ใช่แล้ววันนี้มันหนัก นะครับ จุดยืนเรื่องประชาธิปไตยก็ทำให้สูญเสียเขาเรียกว่าเสียการเมืองเสียความเชื่อมั่นนะครับ แล้วท้ายที่สุดแต่ละเรื่องดูดิ ประชุมสุดยอดผู้นำบ่อนเนี่ยพรบขนส่งทางรางยกรถรางที่สองข้างทาง
ครับ
ให้กับเอกชนหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเก้าสิบเก้าปีพอซักมากก็บอกเป็นแนวความคิดเรื่องแลนบริดจ์ก็ซุกที่เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตธนาคารชาติยืนขวาง จะเปลี่ยนตัวประธานบอร์ดเพื่อหนทางข้างหน้าเนี่ยนะครับหลังจากผู้ว่าธนาคารชาติจะเกษียณในกันยาหน้า แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ ก็เต็มไปด้วยปัญหาหมด แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าไฟเขียวไม่ได้ทุกแยก
อืม
ก็แน่จริงทำไมไม่เสนอกิติรัตน์ ณ ระนอง
ครับ
นะครับก็เวียนมาตั้งแต่เชียงใหม่ยันกรุงเทพแล้วก็เอาดิ นะครับคณะกรรมการ เจ ที ซี ก็ยังไม่เรียบร้อยฝั่งพม่าก็เกิดเรื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องว้าแดงจนกระทั่งยิงเรือประมง ปัญหาว่าพม่าก็สงสัยอะไร นะครับถ้าปรากฏข่าวก็คือสงสัยว่าจะขนอาวุธหรือเปล่า
อืม
นะครับเหตุที่เขายิงแบบไม่เลือกเนี่ย เพราะฉะนั้นหลักอะไรก็ตามนั้นเนี่ยประเทศของเรานั้นพอการแสดง จุดยืนนะครับดูอ่อนด้อยมาก แข็งแรงกับคนไทยแต่อ่อนด้อยกับต่างชาตินะครับที่สำคัญที่สุดคือว่า เราเนี่ยนะครับทำอะไรให้กับมิตรประเทศเขาไม่ไว้วางใจ และก็ว่างมากก็ไปแย่รังแตน นะครับเรื่องกองทัพซึ่ง นะครับท้ายที่สุดนั้นเนี่ยถอยอีกคอยดู นะครับไอ้ที่จะไปแก้ไขพรบจากกำลังกระทรวงกลาโหมเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อไม่สำเร็จอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าเหมือนกับ จะปั่นนะครับตอนสมัยจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็หยิบยกมาทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับครั้งนี้ก็หยิบยกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็กล้อมแกล้มอย่างน้อยที่สุดก็จะได้กลิ่นไอประชาธิปไตยกันบ้าง ตามความหมาย นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า พอมันเสียการเมืองแล้วเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันไม่เหลืออะไร และเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันสำเร็จก็ตบตาเหมือนกับร้อยวัน ร้อยวันคดีสลายการชุมนุมฟ้องตรงได้ นะครับเพื่อจะเรียกระดมคนเสื้อแดง และท้ายสุดพอคนพอเขาหลงเชื่อแล้วก็ถึงเวลาก็ถอนกฎหมายออกมา สภาพมันเป็นอย่างนั้นกันทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้น ผมดูว่ามันมีจุดเปราะบางเห็นไหมแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ต้องถอย บางเรื่องเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเนี่ย สร้างความศรัทธาให้กับประชาชนโดยเฉพาะที่เขาเจอวิกฤตเช่นเรื่องน้ำท่วม น้ำท่วมเหนือเชียงรายก็บอกไม่ได้แถลงนโยบายทั้งที่รัฐธรรมนูญอนุญาตให้ทำหน้าที่ไปพลางก่อน พอน้ำท่วมใต้ก็บอกว่ารับผิดนัดหมายการประชุมครม.สัญจรที่ภาคเหนือแล้ว ก็คือหมายความไม่รู้จะมีตำแหน่งทำไม การเมืองนั้นคือการที่จะต้องปรับ ให้เข้ากับความเดือดร้อนของประชาชน อย่างที่ผมบอกว่าตำแหน่งนายกตำแหน่ง อะไรก็ตาม นะครับมันต้องมีวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำมันแตกต่างจาก จากตำแหน่ง
ครับ
บางคนเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่แต่ตัวเนี่ยเล็กกว่าตำแหน่ง และเพราะฉะนั้นศักยภาพมันจึงไม่สอดคล้องกับตำแหน่งเราเห็นหลากหลายกรณี กรณีนี้เนี่ยเห็นกันอย่างชัดเจน นะครับมันจะไม่มีดราม่าเรื่องสามีคนใต้อะไรเลย นะครับถ้าตัดสินใจขยับ ภาคเหนือไปหนึ่งอาทิตย์และตัวเองลงบัญชาการภาคใต้ประชุมครม.สัญจรเอาพื้นที่เนี่ยนะครับแอเรียน้ำท่วมนั่นแหละ ตอนเช้าก็ลงพื้นที่ก่อน นะครับตอนเย็นหรือตอนบ่ายแก่ๆมาประชุม นะครับแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบมารายงาน พรึบเดียวนะครับแม้ว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แบบปุ๊บปั๊บ แต่ว่าประชาชนก็มีความรู้สึกว่า รัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งเขา การกระตือรือร้นในพื้นที่ต่างๆนะครับจะสำแดงอย่างมีผล คือไม่ต้องมาอธิบายแก้ตัวว่ารับปากแล้วเตรียมการแล้วถ้าเราจะมีนายกกันไปทำไมก็ให้ข้าราชการเขาบริหาร นะครับเพราะว่า การเมืองมันปรับเปลี่ยนเรื่องแบบนี้มันควรจะเปลี่ยนได้ตามความเดือดร้อนแต่จุดยืนยังเปลี่ยนได้ จุดยืนนี่เปลี่ยนแบบไม่ไม่ลังเล แต่ว่าไอ้ความเดือดร้อนของประชาชนเพียงแค่ปรับ บอกกับพี่น้องเชียงใหม่ขอเลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ และขอลงภาคใต้ก่อนเขาน้ำท่วม เหมือนกับที่ภาคเหนือเคยท่วม นะครับครั้งนี้จะได้ไปแก้ไขปัญหาแล้วก็อาทิตย์หน้าก็มาประชุม ผมเชื่อว่าไม่มีคนเชียงใหม่ที่ไหนก็จะโวยวายสักคนหรอก
ครับ
นะครับจิตใจคนมีความเป็นมนุษย์กันทั้งนั้นแต่ว่าไอ้หลักวิธีคิดทางการเมืองไง นะครับการคิด การ อย่างที่ผมบอกว่า คนที่เป็นเป็นผู้นำเนี่ยในวิกฤตจะสร้างโอกาส แต่เนี่ยนะครับคนที่ไม่มีสัญสัญญาณของการเป็นผู้นำสัญลักษณ์การเป็นผู้นำ ในโอกาสยังสร้างวิกฤต ไอ้นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจน คือผมไม่ได้ว่าจะต้องไปสั่งไปสอนอะไรหรอกเพียงแต่บอกว่าการแก้ไขปัญหามาเที่ยวอธิบายเวลาไปพูดอะไร แล้วก็ต้องจัดชุดมาเคลียร์มาอธิบายตามหลัง ความเป็นจริงมัน การกระทำในเรื่องการ พี อาร์ ที่ดีที่สุดมันไม่ใช่โฆษณานะ
ครับ
มันคือการกระทำนะ การใช้วิธีเนี่ยนะครับไปปิดปาก กับสื่อบางช่อง นะครับใช้กลไกผ่านทุนกับสื่อบางช่อง นะครับใช้งบประมาณของรัฐ นะครับกับสื่อบางช่อง มันก็ได้ในบางช่องและบางเวลา แต่ไม่ใช่ทุกเวลากับสถานการณ์ที่มันเดือดร้อน กันจริงอันแสนสาหัสเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมเองก็ยังเห็นว่าณขณะนี้นะครับ คือมันอยู่ในช่วง นะครับคือเหมือนกับคนเมาหมัด นะครับเราก็ผ่านอะไรคลุกคลิกคลุกคลิกกันไป นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถึงที่สุดนั้นเนี่ย ในแต่ละเรื่องราวมันจะมีใครทำหน้าที่จริงหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างกรณีเคสชั้นสิบสี่ ที่คุณไพศาลออกมาแพลมเนี่ยนะครับ ตอนแรกก็ออกมาบอกว่ายังไม่มี แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย รักษาการประธานปปชเนี่ยก็บอกว่าจะเข้าอีกสองอาทิตย์หน้าก็แสดงว่าชั้นอนุเขามีมติไปแล้วดิมันจะเข้าปปชชุดใหญ่ได้ยังไง มันก็จริงตามที่ว่าเพียงแต่ว่า ถ้าเรื่องนี้มันเงียบมันงุบงิบมันอะไรกันได้เนี่ยนะครับ และมันก็จบลงแบบมึนงงกันทางสังคมท้าทายสังคมเนี่ย นะครับมันก็ ท้ายที่สุด ประเทศนี้เราก็ไม่มีเหลือหลักอะไร นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะดูเนี่ยนะครับอีกสองสัปดาห์ก็ผมเชื่อว่าคนที่ทำหน้าที่ที่สุจริต มีความอึดอัดในแต่ละองค์กร ข่าวสารต่างๆมันจึงหลุดออกมา เพื่อจะให้กระแสสังคมเป็นหลังพิง และเนี่ยนะครับกรณีนี้ก็เห็นวิวัฒนาการแต่ต้องดูตอนจบนะ
ครับ
นะครับเราจะไปคาดการณ์ ในตอนแรกมันไม่ได้ คือตอนจบอาจจะมีนะครับเหตุผันแปรอะไรกันอีกแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ย ในท่ามกลางเนี่ยนะครับปปชจะประชุมชุดใหญ่เรื่องชั้นสิบสี่ นะครับท่ามกลางกระแสการพักโทษ ตั้งแต่ภูมิบุญทรงเสียเปียง นะครับ ซึ่งนะครับหลายเรื่องมันก็ย้อนแย้งสายตากันอยู่นะ นะครับเพียงแต่ว่าการคิดว่าอะไรก็ได้ในท่ามกลางข่าวสารคุณยิ่งลักษณ์ จะต้องกลับมาซึ่งผมก็พูดชัดว่าอย่างไรคุณยิ่งลักษณ์ต้องกลับ เพราะเนี่ยนะครับถ้าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย มันเปลี่ยนไปมากกว่านี้เนี่ย มันจะกลับยาก คุณทักษิณเนี่ยเรื่องของตัวเองประกาศเกินกว่ายี่สิบครั้ง กว่าจะกลับจริงได้ถ้าสถานการณ์เปลี่ยน วันนี้ข่าวที่ออกกันมาเนี่ยนะครับจะใช้บ้านแทนเรือนจำ
อืม
โทษนี่นะครับความพิพากษาสี่ปีคุณยิ่งลักษณ์ห้า
ครับ
ยังไม่เข้าจะแก้ต่อหรือเปล่าล่ะ นะครับหรือแม้กระทั่งจะปรับท่วงทำนองอย่างอื่นหรือเปล่าผมไม่เชื่อว่าจะเอาเส้นทางไปโรงพยาบาลตำรวจเพราะจะไม่มีใครกล้า แต่ว่าใช้บ้านแทนเรือนจำเนี่ยน่าคิด นะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ของสังคมไทยขนาดนั้น ซึ่งเอาแน่ไม่ได้ไง
ครับ
นะครับคืออารมณ์ของสังคมไทยเนี่ยทุกคนกำลังมึนงงกับเรื่องคุณทักษิณ แต่ถ้ามันเกิดมาระเบิดเอาตอนคุณยิ่งลักษณ์ เหมือนกับตอนก่อนเหมือนกรณีสุดซอย สุดซอยยังไงไม่ฟังหัวเด็ดตีนขาดจะเอากันให้ได้ และท้ายที่สุดก็เถียงสู้ไม่ได้ก็ จัดการพวกผมออกจากผังรายการโทรทัศน์ แต่ว่าท้ายที่สุดก็พาไปไม่รอดเพราะนี่ครับคิดว่าคนจะมาต่อต้านไม่ถึงหมื่นคน พอจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะ ขณะที่มันยังไม่เกิดเหตุมันไม่เห็นเหตุ พอไม่เห็นเหตุก็ไม่มีทางที่จะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยคนมันจะมาเป็นแสนๆนะ หรือคนจะมาเต็มท้องถนนนะ เพราะเนี่ยครับการตั้งต้นไม่ถึงพันก็ประเมินสถานการณ์ต่ำ อารมณ์ของคนไทยก็เหมือนกัน ว่านี่นะครับคุณตองคุณทักษิณเพิกเฉยเนี่ย ของคุณยิ่งลักษณ์น่าจะไม่แต่มันเป็นหลักไม่ได้ไง ถ้าคนเห็นว่ามันชักจะมากไปเว้ย นะครับก็มาเขื่อนแตกเอาสมัยคุณยิ่งลักษณ์ความซวยก็อยู่ตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมก็ยังเชื่อว่าการคิดแต่ละตอนเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยถ้าเขาคิด นะครับคิดจบตั้งแต่ที่แรกคือกลับมาพร้อมกัน ทีนี้พอหลักคิดการกลับมาไม่พร้อมกันและไปใช้ คำว่าอภิสิทธิ์ชนจนเกินพอดีเนี่ย
ครับ
นะครับ ในช่วงของคุณเศรษฐาเกือบปีก็ ลังเลที่จะกลับ จนกระทั่งถึงคุณอุ๊งอิ๊ง เรื่องที่คาในศาลปกครองต้องประชุมที่ประชุมใหญ่อีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเรื่องการชี้ว่าจะต้องชดใช้เนี่ย มีคำสั่งไปแล้วแต่ว่าจำนวนเท่าไหร่ยังไม่ไม่เคาะกันเนี่ย ความเป็นจริงผมว่าควรจะใช้ระหว่างนี้ นะครับเพื่อคุณยิ่งลักษณ์ความจริงถ้าตัดสินใจ นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติ นะครับขั้นตอนของศาลนี่จบไปแล้ว นะครับเหลือการการถูกจองจำคือถ้าคิดเข้าเรือนจำมันไม่ต้องรอ นะครับกลับมาได้ทุกวัน แต่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าต้องคิดเอาเองว่า นะครับรัฐบาลจะแบกรับแรงเสียดทานไหวไหม นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้อารมณ์อารมณ์ดีของคนไทยนี่แปลกนะผมบอกว่าผมก็ประเมินยากนะ นะครับทั้งที่ผ่านเห็นหลากหลายเหตุการณ์ เวลาที่มันไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่มี เวลาที่มันใช่ มันก็มาแบบไม่มีเหตุไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คนอยากไหนก็ไม่รู้เต็มกันไปหมดและต้องเข้าใจว่ามันจะบรรจบกับความ เดือดร้อนทางเศรษฐกิจมันยิ่งกว่าฟองสบู่แตก ไอ้นี่ฟองยาสระผมฟองยาสบู่ฟองโฟมล้างหน้ามันจะแตกพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมว่าเขาต้องลุ้นกันเป็นตอนๆนะ
ครับ อืมนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ยนะครับคนก็เพ่งเล็งไปที่รัฐบาลเพราะว่ามีหลายสมรภูมิเหลือเกินนะครับรอบบ้านเราเนี่ยมีทั้งฝั่ง กัมพูชานะครับที่เรายังมีปัญหากันอยู่ที่ยังเคลียร์กันไม่ได้ว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ตกลงมันจะเอากันอย่างไรนะครับฝั่งพม่าเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของความไม่ไว้วางใจในไทยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เป็น เส้นทางส่งอาวุธของอะไรหรือไม่จนกระทั่งว่าเขาได้ยินข่าวแบบนั้นจำนวนเรือที่เคยเข้ามาในพื้นที่จากสองลำกลายเป็นสามลำเอ๊ะมันดูผิดปกติก็เลยกลายเป็นผสมโรงกันไปกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสร้างความไม่สบายใจซึ่งกันและกันอีกไหนจะเรื่องว้าแดงที่มันอยู่ หลายฐานทัพอีกครับพี่ตู่ซึ่งซึ่งซึ่ง วันนี้เนี่ยทหารไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่สามหรือแม้กระทั่งกองทัพเรือก็ต้อง ฟังคำสั่งของรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมก็มาจากนายกรัฐมนตรีที่อ่อนแอแบบนี้นะครับ เพราะงั้นมันเลยผสมโรงกันไปกันมากลายเป็นเรื่องที่คนไทยเป็นห่วงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องในการเมืองในประเทศไทยแล้วมันเป็นเรื่องการเมืองรอบบ้านด้วย
คือกรณีของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ก่อนดินแดน ที่คุณสนธิลิ้มทองกุลกับคุณปานเทพ จะไปยื่นหนังสือตอน สิบโมงเช้าของวันที่เก้า
ครับ
วันจันทร์ที่เก้าเนี่ย
ครับ
นะครับผมก็มองเห็นว่าเรื่องนี้ประชาชนจะต้องติดตามเพราะว่า จะเป็นสารตั้งต้น นะครับพี่น้องประชาชนสนใจก็ ก็สามารถที่จะไปร่วมยื่นหนังสือกันได้ คือผมมองปรากฏการณ์นี้ก็คือว่า เอาซี่กัมพูชาก่อน ผมเนี่ยเชื่อรัฐบาลกัมพูชา ว่าเขาเอาชาติบ้านเมืองเขา ผมเชื่อว่าเขาชาตินิยมของเราเนี่ยมันประโยชน์นิยม และเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดนั้น นะครับนี่ก็จะเป็นการไปปัก ว่าเนี่ยนะครับถ้ากระทำหนึ่งสองสามสี่ จะเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญที่สุดบรรดาดิ่งติ่งกองเชียร์รัฐบาล ซึ่งเนี่ยนะครับมีไอ้คนที่เข้าใจไม่กล้าออกมาพูด
อืม
แต่คนที่มาพูดนะครับด้วยความไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับจุดไม่ติดบ้างอะไรบ้าง นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ถ้ามันเข้าเหลี่ยมเข้าเงื่อนไข ว่าสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องดินแดนเหนือกว่าผลประโยชน์ผลประโยชน์ก็ไม่ได้อะไร นะครับเพราะว่าเชฟรอนได้ค่าภาคหลวงเป็นเศษเล็กเศษน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าไอ้ผลประโยชน์อื่นใดเนี่ยนะครับที่ที่จะมีการนะครับถ้าจะมีการตกลงนอกนะครับนอกรายได้ของประเทศ อันนี้น่าคิดน่าติดตามเพราะการไม่พูดถึงเชฟรอนเลยนั้น เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากที่สุด เพราะฉะนั้นซี่ของคุณสนธิจะไปยื่นหนังสือเนี่ย ในวันที่เก้าสิบโมงเช้านั้น นะครับผมว่านี่ก็เป็น เป็นวันที่จะต้องไปปักหมุดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมได้ในวันนั้น ประเด็นในฝากฝั่ง นะครับของในซีกของพม่าเนี่ย ผมว่าเนี่ยครับผมกับพี่นกเขาได้พูดเรื่อง ภูมิรัฐศาสตร์กันมายาวนาน นะครับระหว่างสองซีกนะครับซีกของฝั่งสหรัฐนาโต้ กับซีกเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่ารัสเซียจีน เกาหลีเหนืออิหร่าน นะครับรวมกระทั่งในนั้นเนี่ย คือรัฐบาลของพม่าด้วยนะ
ครับ
กองกำลังที่สู้กับรัฐบาลพม่า นะครับไม่ว่าเราจะรู้สึกกันอย่างไรนั่น ประเทศไทยก็ไม่ควรที่จะเอามือไปซุกหีบหรือจะไปเกี่ยวข้องข้องแวะ เราไม่ใช่ตำรวจโลกไม่ใช่ นะครับเป็นผู้ควบคุมโลก แต่ว่าเนี่ยนะครับ เรื่องประเทศไทยเป็นทางผ่านนั้น เป็นเรื่องที่ทางการพม่าก็พยายาม นะครับที่สื่อสัญญาณตั้งแต่วันที่ เอฟ ยี่ มิก ยี่สิบเก้า นะครับล้ำแดนมา จนกระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องยิงเรือประมง ในท่ามกลางเนี่ยนะครับข่าวสารที่ออกมาว่าอยู่ดีๆที่ทหารพม่าเนี่ยยิงใส่เรือเลยเนี่ยแทนที่ไม่ยิงก็ได้ นะครับเพราะเขามีความเชื่อทางการข่าวอย่างไร เชื่อว่ามีการขนอาวุธไหม นะครับทางการไทย ก็ดันไปยอมรับว่าไปลุกล้ำน่านน้ำเขา นะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ยังข่าวว่าจะปล่อยตัวสี่คนแต่ยังไม่ได้เห็นตัวกันที
ครับ
ผมว่าในแต่ละเรื่องราวเนี่ยเป็นปัญหา ในเรื่องการจัดความสัมพันธ์ กับประเทศที่รั้วรอบขอบชิดติดกัน ย้ายประเทศหนีกันไม่ได้
อืม
พอในส่วนของภาคเหนือนั้นเนี่ย นะครับมันก็กลายเป็นเรื่องของเรื่องว้าแดง คือบทเรียนของกองทัพภาคที่สามเนี่ย นะครับยุคพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ซึ่งเนี่ยนะครับเคยทำสงครามกัน คือหมายความว่านะครับฟาดกับกองทัพพม่า นะครับตายกันเป็นร้อยๆแต่อย่างที่ผมบอกว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย นะครับมีการเยือนของผู้นำของพม่า แล้วทางการไทยเนี่ยปลดผู้บัญชาการฐานบกของประเทศไทย ผมว่าอันนี้มันก็เป็นแผลใจในเรื่องการทำหน้าที่ วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน นะครับผมเชื่อว่าทหาร ย่อมจะมีหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดิน นะครับอย่างไรก็ตามนั้น การที่เขาตัวเองถูกรุกถูกเข้ามายึดในแผ่นดิน มันเป็นเรื่องเสียเกียรติภูมิของเขานะ รัฐบาลจะรู้สึกยังไงผมไม่ทราบแต่ท่วงทำนองต่างๆเนี่ย นะครับผมเองก็เห็นว่ามันเป็นปัญหา ว่าท้ายที่สุดนั้น จะมีมาตรการอย่างไร เพราะมันคือดินแดน มันคืออธิปไตย ถ้าไม่มีน้ำยาเนี่ยนะครับผมว่า มันไอ้นี่สุ่มเสี่ยงในวันข้างหน้านะ
ครับ
และจำผมไว้อย่างหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งที่กระดานถูกล้ม ในกรณีนี้ก็จะเป็นสาเหตุเฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่วงทำนองของคนเป็นรัฐบาลนั้นนะ คือมันต้องไม่ดูที่ผมพูดว่าหน่อมแนมมันต้อง คือมันต้องดูว่ามันมีอะไรมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกัน ให้สมกับประเทศเอกราช เรายอมเสียมากมายกับแผ่นดินเนี่ยยอมต้องเสียดินแดนสิบสี่ครั้งเพื่อต้องแลกกับคำว่าเอกราชอิสรภาพฟรีดอมเนี่ย นะครับแต่ว่ามายุคนี้มันอะไรก็ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าเราไม่ใช่กระหายสงคราม แต่ประเทศนี้เนี่ย นะครับบูรณภาพแห่งดินแดน ศักดิ์ศรีของความเป็นชาติ มันก็ควรที่จะมีอยู่ ไม่ได้สนับสนุนให้รบกันแต่ไม่สนับสนุนให้อ่อนแอ
ครับ
นะครับหรือว่าอ่อนด้อย นะครับ คือถูกด้อยค่านะครับในสายตาของมิตรประเทศอันนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการมีฤทธิ์มีเดชนั้นเนี่ย ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ แล้วต้องทบทวนเหมือนกันในการดำเนินการนโยบายสองหน้าเนี่ย ปัญหาว่ามันถูกจับได้ไง
ครับ
นะครับและก็จะไม่ได้รับความไว้วางใจสักหน้า ท้ายที่สุดประเทศมันก็เสี่ยง ไอ้ประเภทเนี่ยนะครับยอมให้ญี่ปุ่นผ่านในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วไปจัดตั้งเสรีไทยเนี่ย นะครับไอ้แบบนั้นความเป็นจริงเราต้องชดใช้นะ นะครับเป็นข้าวเป็นเงินอะไรกันมากมายแต่ว่า
อืม
พอมายุคนี้เนี่ยกลยุทธ์แบบเดิมมันไม่ได้ นะครับกับสถานการณ์ที่ มันผิด นะครับผิดไปจากเดิม แล้วก็แตกต่างไปจากเดิมเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ กรณีของของพม่าอย่างน้อยสองครั้งเนี่ยโดยรัฐบาลพม่าเนี่ย นะครับทั้งกองทัพเรือและกองทัพอากาศ และกองกำลังของชนกลุ่มน้อย ก็แปลความกันให้ง่ายว่า ทั้งรัฐบาลและชนกลุ่มน้อยที่เขาสู้กันนะ แต่ทั้งเนี่ยครับทั้งรัฐบาล และชนกลุ่มน้อยใครเขาก็ไม่เห็นหัวคนไทยนะ
อืม
ไม่ได้เห็นหัวประเทศนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับผมว่า ฝ่ายข่าวนั้นเนี่ยนะครับต้องคิดอ่านกัน ต้องคิดอ่านภายใต้สถานการณ์นี้ และก็ควรที่จะแจ้งไปยังรัฐบาล อย่างตรงไปตรงมานะครับ ก่อนที่มันจะเสียหายมากกว่านี้